ฝรั่งเศสปิดประเทศ ห้ามทุกประเทศเข้ายกเว้นยุโรปด้วยกันเอง เริ่ม สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ เริ่มแล้ว ฉะนั้นคนไทยเองก็เข้าไม่ได้ ยกเว้นกรณีครอบครัว ยังไงก็เข้าได้ คนที่มีใบทะเบียนสมรสหรือว่าเป็นบุตรยังไงก็เข้าได้ แต่ว่าอื่นๆจะเป็นแฟนเป็นอะไรเข้าไม่ได้ คือก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าสถิติโควิดฝรั่งเศสเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี ก็เลยแต่ว่ายังมองในแง่ดีอยู่ว่า อ่า เป็นการแบบไหนๆก็มันก็ลดแล้ว ก็ขอให้แบบมันแบนไปเลย ขอให้มันจบๆกันไปเลย เจ็บแต่จบกันไปเลย คือแต่แค่แค่แปลกว่า อ่า ประเทศในยุโรปด้วยกันเองเนี่ยเขายังให้อยู่ แต่นอกยุโรปดันไม่ให้ซะงั้น ทั้งๆที่ประเทศในยุโรปด้วยกันเองนั่นแหละที่มีโควิดเยอะ ดันยังให้อยู่ แต่นอกยุโรปนะ แม้กระทั่งที่ออฟเคยประเมินไว้ ซึ่งออฟก็ถือว่าน่าแตกแล้วว่า อ่า ประเทศไทยเนี่ยเสี่ยงโควิดต่ำ เขาไม่มีเหตุผลจะห้าม ก็คือไม่มีเหตุผลไง ห้ามแบบไม่มีเหตุผลนะ เพราะว่าประเทศเสี่ยงโควิดต่ำมันก็ ก็สมควรจะได้ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าประเทศเสี่ยงโควิดสูงอย่างยุโรปด้วยกันเอง ยังคงเข้าฝรั่งเศสได้ แต่ประเทศอื่นๆนอกนั้นในโลกเข้าไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าถึงวันไหนนะครับ ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์โควิดของเขาละมั้ง ฉะนั้นกราฟพวกนี้คงต้องติดตามกันไปอย่างใกล้ชิด สังเกตว่า เอ่อ ข้างบนติดเชื้อข้างล่างเสียชีวิต สังเกตว่ามันลงมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันก็เหมือนกับจะไต่ขึ้นมานิดนึงใช่ไหม แต่ถือว่าดีกว่าประเทศอื่นมาก ดีกว่าเพื่อนบ้านอย่างอังกฤษหรือ หรือเยอรมนีมาก ส่วนของการเสียชีวิตก็ยังคงต่ำ หมายถึงว่าต่ำลง ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่านะ มันก็ไม่ยอมลดลงกว่านี้สักที ออฟก็เลยเดาว่าประธานาธิบดีเขาก็คงแบบว่า อืม อยากให้มันลดลงอ่ะ เหมือน เหมือนไหนๆตัวเลขมันก็ลงแล้ว ก็ให้มันแบบลงต่ำกว่าไอ้พวกนี้ซะอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ออฟคิดว่าเขาน่าจะหวังมองแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ดันมีข่าวว่า เอ่อ มาครงสวนกระแสไม่ล็อกดาวน์ประเทศ แต่วงเล็บออฟพูดเอง แต่ปิดประเทศไม่ให้คนอื่นเข้าว่ะ ไม่ล็อกดาวน์แต่ปิดประเทศว่ะ อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือ เอ่อ โพสต์จากสถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยนะครับ เอาตามประกาศก่อนก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ฝรั่งเศสก็คือทั้งขาออกและขาเข้าด้วย เอ่อ ขาเข้าก็คือคนไทยจะไปฝรั่งเศสใช่ไหม ส่วนขาออกเนี่ยทางออกจากอาณาเขตของเรา คนฝรั่งเศสจะออกก็ไม่ได้งั้นหรือ เนี่ยก็คือทั้งเข้าทั้งออกเลยนะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงที่สาเหตุที่ทำให้ออฟคิดว่าขาออกก็ยังไม่ได้ คือคนฝรั่งเศสจะออกไปประเทศ จะออกไปนอกประเทศก็ยังไม่ได้ เพราะว่าประโยคนี้ก็คือ และทางออกจากอาณาเขตของเรา คือออกจากฝรั่งเศสใช่ไหม ทางออกจากอาณาเขตของเรา คือออกจากฝรั่งเศสไปยัง คือจากฝรั่งเศสไปยังประเทศนอกเขตยุโรป ทางออกจากฝรั่งเศสคืออาณาเขตของเราไปยังประเทศนอกยุโรป คือมันคงเขาคงจะแปลจากภาษาฝรั่งเศสมาทีหนึ่งก็เลยงงไง ส่วนขาเข้าที่คิดว่าไม่ได้ก็คือที่ฝรั่งเศสจากประเทศนอกยุโรป เอาใหม่ที่ฝรั่งเศสจากประเทศนอกยุโรป ก็คือขาเข้าคือคนไทยจะไปก็ไม่ได้ คือคือแปลมามันก็เลยดูงงๆนิดนึงแล้วก็ไอ้วงเล็บนี้ช่างมันเถิดเพราะว่าก็คือหมายถึงว่ายุโรปในสหภาพยุโรปและประเทศพวกนี้ซึ่งเข้าร่วมยุโรปแค่บางส่วนก็เลยต้องมามีชื่อห้อยท้าย นะครับก็คือสรุปว่าทั้งหมดเลยทั้งเอ่อเข้าได้แค่เฉพาะในพวกเดียวกันเองคือพวกนี้ ที่ยังคงเข้าฝรั่งเศสได้เฉพาะพวกนี้แต่ว่านอกจากพวกนี้คือ ไม่ได้และคนฝรั่งเศสเองจะออกจาก ฝรั่งเศสไปยังประเทศนอกจากพวกนี้ ก็คือนอกยุโรปนั่นแหละก็คือไม่ได้ มีข้อยกเว้นเล็กน้อยสำหรับเหตุผลส่วนตัวหรือครอบครัวที่น่าสนใจ มันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยค้นหาคำแถลงจากกระทรวงยุโรปและต่างประเทศเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างประเทศวันที่สามสิบมกราคมจากลิงก์นี้ อันนี้คือลิงก์ที่บอกนะครับจริงๆแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าออฟก็ใช้ปลั๊กอินแปลภาษามา ก็คือเป็นประกาศจากกระทรวงยุโรปและต่างประเทศของฝรั่งเศสนั่นแหละเมื่อสามสิบมกราคม ก็บอกว่า เอ่อเป็นการประกาศจากทางรัฐบาลตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราคมแล้วว่า นักเดินทาง จากนอกประเทศ และ ไปยังประเทศนอก European Area เอานี้ดีกว่าเดี๋ยวจะงง any entry into France and any exit from our territory <laughs> ทั้งขาเข้าไง entry into France ขาเข้าแล้วก็ any exit ขาออกจากเขตแดนของเรา ไม่ได้ เนี่ย to and from country outside European area สรุปว่าทั้งคนจากนอกยุโรปรวมทั้งคนไทยที่จะเข้าฝรั่งเศส และคนที่อยู่ในฝรั่งเศส ที่จะออกไปประเทศนอกยุโรปไม่ได้ คงคงหมายถึงเฉพาะประชากรฝรั่งเศสนะเนาะประชากรอย่างคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสเองเขาจะห้ามออกทำไมนะ ฉะนั้นจากตรงนี้ก็เลยตีความว่ามีแต่พวกเนี้ยที่เดินทางเข้าออกฝรั่งเศสได้พวกเนี้ยนะซึ่งเป็นประเทศในยุโรปทั้งสิ้นก็เลยงงว่าอะไรติดเชื้อก็เยอะกว่าบางประเทศข้างนอกอย่างไทยด้วยซ้ำยังไม่ห้ามแต่ดันมาห้ามประเทศข้างนอก เอ่อ will be prohibit ก็คือห้ามถูกห้ามก็คือหมายถึงว่าขาเข้าฝรั่งเศสคนนอกจะเข้าฝรั่งเศสทุกประเทศเลยแล้วก็คนฝรั่งเศสจะออกนอกประเทศก็จะห้าม ยกเว้นบางกรณียังมีข้อยกเว้นอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ยังเป็นความหวังนิดนึงว่ายังไงคือตอนนี้อ๊อฟยังไม่รู้นะว่าจะขอออกนอกฝรั่งเศสเนี่ยต้องไปติดต่อที่ไหนหรือติดต่อทางเว็บไหนเพราะว่า ถ้าใครจะเสี่ยงนะ ถ้าใครจะเสี่ยงนะ ก็คือใบ ซี โอ อี ของเรานี่แหละ ที่ต้องขอเพื่อจะได้รับอนุญาตเข้าประเทศไทยนั่นแหละ น่าจะเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งในการขอขอออกนอกฝรั่งเศส แต่ว่าอาจจะให้ต้องชี้แจงเหตุผลหรือเปล่า เนี่ยก็คือยกเว้นสำหรับเหตุผลส่วนบุคคลที่เอามาหักล้างได้ เออคือถ้ามีเหตุผลฟังขึ้น หรือเหตุผลด้านครอบครัว ก็ถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องได้แน่ๆที่จะขอออกนอกประเทศ คือเดินทางมาพบกับสามีหรือภรรยาที่อยู่นอกฝรั่งเศส หมายถึงอันนี้คือขาออกนะ ขาออกไม่ใช่ขาเข้าฝรั่งเศสนะ เอ่อ หรือว่าเหตุผลทางด้านสุขภาพส่วนตัว หรืออื่นๆที่ที่มันฟังขึ้นแล้วกัน ก็น่าจะออกนอกฝรั่งเศสได้ ฉะนั้นเราก็เลยว่าถ้าเกิดใครอยากลองเสี่ยง ก็คืออาจจะลองถามเขาดูก่อน หรือถ้าจะลองเสี่ยงเลยก็คือนี่เลยฟรีวีซ่านะ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีขอ ซี โอ อี ก่อน แล้วก็ต้องมีการซื้อประกัน แล้วก็จองโรงแรม แล้วก็ตั๋วเครื่องบินด้วย ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ อันนี้เฉพาะคนที่พร้อมเสี่ยง อันนี้คือคนที่เข้าฝรั่งเศสได้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเฉพาะ ประชากร ฝรั่งเศสหรือยุโรป ประชากรยุโรป แล้วก็ครอบครัว ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังเข้าฝรั่งเศสได้อยู่ก็คือเนี่ยลิงก์นี้ก็คือจะให้โหลดพวกแบบฟอร์มยินยอมต่างๆ แล้วก็ข้อสองนี้คนที่ยังเข้าฝรั่งเศสได้อยู่เนี่ยก็คือคนที่อยู่ในยุโรปด้วยกันเองเนี่ย European Area เท่านั้นเอง แล้วก็พวกครอบครัวอย่างที่บอกนะ ก็คือต้องมีตามข่าวที่อ๊อฟเคยพูดก่อนหน้านี้ก็คือใบตรวจแบบโควิดแบบ พี ซี อาร์ test ก็คือไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องออก <laughs> แล้วก็เขาแนะนำอย่างยิ่งเลยจะต้องกักตัวเอง เจ็ด วัน แล้วก็จะมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ test อีกครั้งหนึ่งในวันที่ เจ็ด ถ้าไม่ติดโควิดก็ไม่ต้องกักตัว อันนี้เฉพาะคนที่ยังเข้าได้นะ ซึ่งจะมีแต่คนฝรั่งเศส คนยุโรปด้วยกันเอง แล้วก็ครอบครัวเท่านั้น อันนี้ขอประชดนิดนึง มาครงสวนกระแส ไม่ล็อกดาวน์ฝรั่งเศสเพิ่มแม้เจอระลอกสามแต่วงเล็บปิดประเทศ <laughs> คือจริงๆแล้วออฟเห็นข่าวนี้ก่อน ออฟก็แบบว่า โอ้โห แมนมาก กล้าหาญมาก อุตส่าห์ลงดีใจ โอ้ ฝรั่งเศสนี่สุดยอดเลย แต่พอมาเจอในกลุ่มแชร์มา อะ ฝรั่งเศสปิดประเทศไม่ให้เข้าไม่ให้ออก เอ้า ทำไมอย่างนั้นล่ะ ก็เลยพอมาอ่านข่าวนี้ดูดีๆอีกทีหนึ่ง อ่า ก็คือไม่ล็อกดาวน์ในประเทศแต่ปิดประเทศครับ ก็เลยจะขอประชดนิดนึง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสยังมองว่าไม่จำเป็นต้องมีมาตรการล็อกดาวน์ประชากรภายในประเทศ ก็คือเอาใจคนในประเทศเลียนแบบใครหรือเปล่าเนี่ย ถึงแม้ว่าประชากรมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศจะไม่เห็นด้วย หมายถึงยังไง ประชากร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศเขาอยากให้ล็อกแต่คุณไม่ล็อก แต่คุณมาปิดประเทศ เออ รู้สึกว่าผู้นำที่เคยติดโควิดทั้งหลายนี่พอหายจากโควิดนี่จะจิตตกทุกคนเลยนะ คนนี้ก็เคยมีข่าวว่าติดโควิดแล้วก็หายหายแล้วนะตอนนี้ เอ่อ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ประธานาธิบดีฝรั่งเศสแสดงความมั่นใจว่าสามารถควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้โดยไม่เพิ่มมาตรการล็อกดาวน์ แล้วปิดทำไม ถึงแม้จะมีการระบาดระลอกที่สามในประเทศก็ตาม ตอนนี้ประธานาธิบดีนี้ได้ประกาศไม่ให้ผู้เนี่ยเนี่ย ได้ประกาศไม่ให้ผู้เดินทางมาจากนอกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ไม่ให้มีผู้เดินทางมาจากนอกยุโรปหรือ อี ยู ยกเว้นการเดินทางที่จำเป็น ประเทศในยุโรปเนี่ยติดมากกว่าอีก ทำไมห้ามล่ะ ไอ้ที่ข้างนอกอะติดน้อยกว่าอีก <laughs> ทำไม ทำไมไปไม่ให้เขาเข้าล่ะ หมายถึงหมายถึงว่าเฉพาะประเทศที่เสี่ยงต่ำนะ <laughs> ประเทศเสี่ยงสูงไม่ให้เข้าก็ไม่แปลกนะ ในยุโรปเนี่ยระบาดหนักกว่าอีก ทำไมยังให้เข้าล่ะ ไม่รู้เอาตรงที่ไหนคิดนะนะ อ่าแต่ว่าคนที่เดินทางมาจากในยุโรปด้วยกันเองก็จะต้องมีใบตรวจโควิด สิบเก้า ที่เป็นลบด้วย แล้วก็ห้างขนาดใหญ่จะปิดทำการและเพิ่มกองกำลังตำรวจคอยดูแลสำหรับพื้นที่เคอร์ฟิวในการควบคุมตั้งแต่หกโมงเย็น แล้วตำรวจมาชุมนุมกันไม่แพร่โควิดหรือ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าไม่มีมาตรการล็อกดาวน์ช่วงกลางวัน เพราะอยากเห็นก่อนว่ามาตรการที่มีอยู่จะชะลอการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ มาตรการที่มีอยู่นี่หมายถึงมาตรการปิดไม่ให้คนนอกเข้าหรือเปล่า ครับ ตอนนี้เราสามารถประชดได้หมดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราแค่ในประเทศนะครับ ตอนนี้ใครจิตตกโควิดเราประชดได้หมดเลย เขาก็โพสต์ข้อความใน Twitter ว่ามีความเชื่อมั่นในประชาชนมากพอ แต่ไม่เชื่อมั่นคนจากประเทศเสี่ยงต่ำ และช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ตอนนี้ยากลำบาก แต่เราสามารถทำทุกอย่างเพื่อชะลอการระบาดของโรคได้ ยังไงก็ตามฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มีอัตราการระบาดรุนแรงกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ ตัวเลขผิดเปล่า แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องกังวลด้วยเหรอ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์อาวุโส การแพทย์นี้ไม่ว่าประเทศไหนก็เป็นเหมือนกันหมดเลยนะ ได้แนะนำให้มีการล็อกดาวน์ช่วงกลางวันเพิ่ม ในขณะเดียวกันมีแบบสอบถามจากแหล่งข่าวว่าประชากรเกินสามในสี่ของประเทศต้องการให้ล็อกดาวน์ช่วงกลางวันเช่นกัน เออ ก็กลายเป็นว่าเขาทำแบบกลับหัวกลับข้างกันหรือเปล่า อุตส่าห์ภูมิใจฝรั่งเศสนี่ตอนช่วงนี้ติดโควิดน้อยกว่าที่อื่น เขาทำกลับข้างกัน คือประชากรอยากให้ล็อก อ่า ก็ล็อกไปดิ ใช่ไหม แล้วก็คนจากนอกประเทศอยากเข้า วงเล็บจากประเทศเสี่ยงต่ำที่ทาง อี ยู เคยอนุญาต ก็ ก็ให้เข้าเหมือนเดิมสิ แล้วก็ล็อกดาวน์กันไป แต่ว่าอันนี้คือทำกลับหัว คือไม่ล็อกดาวน์ ทั้งที่ประชากรสามในสี่ตามตรงนี้บอกว่าอยากให้ล็อก ไม่ล็อกดาวน์ในประเทศ แต่ว่าปิดประเทศไม่ให้นอกยุโรปเข้า ทั้งเสี่ยงต่ำ เสี่ยงกลาง เสี่ยงสูงโดนเหมือนกันหมด ก็เลยว่า เออ เลียนแบบประเทศเราหรือเปล่าเนี่ย แบบสอบถามรายงานว่าประชาชนเริ่มมั่นใจในรัฐบาลน้อยลง นี่ไง ทำแบบกลับข้างกลับหัวกันน่ะ มันควรจะสลับกันไหม ควรจะล็อกดาวน์แล้วก็ให้คนเสี่ยงต่ำเข้ามันถึงจะดีกว่าถูกไป เพราะประชาชนเขาอยากได้นี่ ก็คือเริ่มมั่นใจในรัฐบาลน้อยลงด้านการควบคุมการระบาดของโรคในประเทศ ครับ มาดูกันต่อไปว่ามาตรการนี้จะยังไง มันจะยิ่งเลวร้ายมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ายังให้ยุโรปด้วยกันเอง ซึ่งเชื้อเยอะเข้า แต่ดันปิดกั้นไม่ให้คนเชื้อน้อยเข้าจากประเทศเสี่ยงต่ำ ครับ ก็สรุปสั้นๆนิดนึง ก็คือสรุปว่าตอนนี้คนจากไทยจะเข้าฝรั่งเศสก็ไม่ได้ในทุกกรณียกเว้นประชากร แล้วก็ครอบครัว ส่วนคนฝรั่งเศสจะออกนอกฝรั่งเศสก็เขาก็ไม่ให้ยกเว้นกรณีจำเป็นฉะนั้นจากที่เคยดูของประเทศอื่นมาที่ต้องขออนุญาตออกนอกประเทศเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาต้องให้เหตุผลหรือเปล่าถ้าให้เหตุผลก็ถ้ามีเหตุผลฟังขึ้นอย่างเช่นจะมาแต่งงาน อ่าจะมาทำงาน หรือว่าจะมาอยู่นานๆอย่างออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยู่เกินสามเดือนก็จะให้ออกได้แสดงว่าขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ เนี่ยแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินสามเดือนขึ้นไป ออสเตรเลียเขาก็ให้แต่ฝรั่งเศสนี้ยังไงเอาไม่รู้ก็อยากให้คนที่รู้เรื่องช่วยแชร์นิดนึงนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ